สวัสดีครับ อยู่กับร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้จะพามาดูงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้า Pajero Sport ปี สองพันสิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันเลยนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมของรถได้เลยนะครับ รัศมีรีโมทไกลแค่ไหนก็สามารถสั่งเปิดและปิดได้เลยนะครับ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับ แค่กดปุ่มที่รีโมทฝาท้ายก็จะเปิดปิดอัตโนมัติให้นะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ มือเปิดเดิมเราแค่บีบ ฝาท้ายจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายแค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นยังมีสวิตช์เปิดปิดด้านหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ เรานั่งอยู่ในรถเราก็สามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองระบบ safety กันหนีบกันกระแทกกันนะครับ ทุกชุดจะมีระบบ safety มาให้นะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางมันจะหยุดทำงานทันทีและดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่รู้สึกเจ็บนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากสมุทรปราการมากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถของเรา สนใจสินค้าจากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถของเราก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีสินค้ามากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ